มึงฟังนะ
ชออีวอชิวชออีวอชิวชออีวอชิว
ไอ้เหี้ย มึ งบอกว่าให้กูไปมีไปอยู่กับผัวเป็นวันวันๆมึงรู้ได้ไงว่าเฮียเลียชิบหายเลย
โอ้ย กลัวกลัว
ชีวิตพวกหนูอ่ะพี่ติดตามชีวิตพวกหนูที่ที่เป็นไอดอลพวกหนูเหรอครับ
โอ้ย
ตามพวกหนู
มึงมึงเห็นไอ้ผู้หญิงใบปากดีตายอีควายอีควายหน้ามึงอะอีโง่มึงอาจจะฆ่าใครไม่ได้เลยอีควายอีสัตว์ตัวถ่วงศูนย์รวมศูนย์รวมพวกขยะไอ้เหี้ยตัวถ่วงแก๊งคาแก๊งกากากไอ้ควายซาวบาทที่อะไรซาวบาทที่อะไรกระจอกไอ้เหี้ย
ค่ะสกอร์ที่เราได้มาเนี่ยก็คือสิบโหดร้ายพ่ายห้านะคะ แล้วก็ทางชาวบะหนึ่งเนาะในส่วนตรงนี้นะคะ
ทักมาได้ไงเฮียจากห้าแสนเหลือสองพันทำมาเป็นสามกูหาพ่อถามจริงสอนไปกี่รอบไม่เคยจำมาเย็ดแม่ใช้ชีวิตในเมืองยังไงไอ้สัส เย่เริ่มจากแรกเลยกูได้ยินว่าพวกมึงเล่น
ควายสัตว์กระจอกไอ้เหี้ยที่โทรมา
มึงน่าต้องการจะเค็ม <laughs> บรก็เย็ดแม่มึงถึง switching lane ไม่ต้องโชว์ลูกก้าวมอมอหรอกมึงแค่ลูกกระโปรงข้างกางเกงกาดมึงแค่มวยอบตส่วนกลัวมูมัดอาลีอยากจะรู้บ
ไอ้เสี่ยวไอ้กากมึงอย่างโง่เลยไอ้เหี้ยไหมไม้มึงยังโดนไม้สูตร
กูให้เลยที่หนึ่งอุดรธานีกูคงไม่รับกัน
ไว้กากไอ้เหี้ย
ที่ตีนพวกกูมานี่ตื่นขึ้นมาตอนเช้ากูยังหัวควยเหมือนเดิมต้องขอบคุณพระ
อีโง่ไอ้สัตว์อีโง่อีโง่มึงอย่างโง่เลยไอ้ควาย
แต่ว่าตาเนี้ยแม่งคือไม้เธอฝากไปบอกให้เด็กมีปัญหาให้หลบเพราะพวกกูจะเดิน มุดอยู่ในบ้านนั่งแล้วไปเรื่อยมีหลายภาษาแต่มึงเลือกพูดไปเรื่อยมากระทมกูจะเล่นแม่งให้เลื้อยได้ยินเวลากูจะบีบแม่งให้เฉยเจอตัวจริงมันอยู่วิ่งหนีเย็ดแม่ของให้สดอยู่ที่ปากพูดตบไม่ให้เลือดกบปากเด็กเฮียกูจะเล่นมึงให้ซิปอยู่ในปากลูดถ้าไปขอพี่วานสัมภาษณ์ยังขอตังค์อีกตั้ง
เหี้ยโง่ไอ้สัตว์
เก็บตังค์ได้ห้าแสน
ควยลำควยละมึงไอ้เหี้ยเอ๋อ
สี่พันไม่ใช่มันแลกโซแลมมันขึ้นมึงคงจะคิดว่าดีมั้งเพื่อนกูบอกอย่าไปให้ค่ายลูกกะหรี่ไม่ดีมั้งเสียเงินประกันตัวเพื่อนมึงเฟี้ยวมากตากับยายมึงรอแดกข้าวอยู่หลังทีวีมึงเฟี้ยวมาก อยากจะเป็นคุณแผนมึงคิดว่าเฟี้ยวมากขอร้องเธอให้พวกมึงเป็นตัวเองไอสัตว์อย่าเบี้ยวมากมึงก็แค่ลูกคุณหนูที่อยากพิสูจน์บางอย่างผ่านอินเทอร์เน็ตหายจาก map ไปตั้งสามสิบวันเข้าสถานบำบัดพวกมึงยังไม่เข็ดเงินพวกกูน่ะมันซ้อนชั้นต่อให้นับทั้งวันมันก็ยังไม่เสร็จดิสกูมากูคิดว่าจะล้ำกูขี้เกียจฟังเพราะมันยังไม่เด็ดตื่นขึ้นมาตอนเช้ากูยังหัวควยเหมือนเดิมต้องขอบคุณพระเจ้าที่ทำให้กูหัวควยเหมือนเดิม
ดันไปซ้าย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 เราศพเพื่อน
แม่งคือไม้เธอฝากไปบอกให้เด็กมีปัญหาให้หลบเพราะพวกกูจะเดิน
ตายเหี้ยโง่ไอ้สัตว์
บ้านนั่งแล้วไปเรื่อยมีหลายภาษาแต่มึงเลือกพูดไปเรื่อยมากระทมกูจะเล่น
มันบอกว่าเดี๋ยวพวกกูก็แก่ถ้ากูแก่ไปตายแบบมึงกูไม่แก่แบบมึงดีกว่าไอ้ควายขยะไอ้เหี้ยแก่ไปตายแบบมึงอะไอ้เหี้ยแก่ตายไปไอ้เหี้ยโง่
ให้ซิปอยู่ในปากลูด Yeah, T W G gang shit no lame shit man. Young lame little bitch. <laughs>